จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ Jookkui Mini 4WD มาแล้วครับผม วันนี้ครับได้รับพัสดุจากคุณพัชระนะครับ ส่งรวดเร็วมากครับ ได้รับอย่างไว Facebook Mr. Mini 4 Wheel Drive ครับผม การกระแทกมาอย่างดีครับผมเป็น ชุดพร้อม วิธีการใช้งานด้วย ครับได้มา2ชุด ได้มา2ชุดชุดหนึ่งมีคู่มืออีกอันไม่มีเพราะว่า ใช้กันได้อยู่แล้วครับผม1ชุดนะครับ จะมีตัว เขาเรียกว่าตัว วัดถ่านครับผมแล้วก็ จะแปลกกว่าเขาเพื่อนปกติก็คือจะมีสวิตช์อยู่ด้านนี้ด้วย ผมจะมีตัวปกติครับผม ตัวธรรมดาที่วันนั้นเราดูกล่องกัน เนี่ยครับ หน้าตาอย่างนี้ อันนี้ผมทำเองผมยิงกาวร้อนเองมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฮะนี่ก็เขาก็ต่อเหมือนกันกับผม ครับแต่เขาทำสวยกว่า นะฮะคุณพัชระทำสวยกว่าแล้วก็มี ฟังก์ชัน discharge ถ่านนะผม นอกนั้นก็จะเหมือนกันทั้งหมด ครับ ครับ ฮะคู่มือการใช้งานตัวนี้ โวลต์มิเตอร์บวก discharger สุดยอดครับผมทำคู่มือใช้งานด้วย ขั้นตอนการใช้งานหนึ่งหมุนสวิตช์มาที่ตำแหน่ง DCV 20เนี่ยครับ DCV 20เป็น 0.00 ใส่ถ่านขนาด AA ลงรางถ่าน ครับ เครื่องวัดจะแสดงค่าแรงดันของถ่านนี่ครับ 1.33 ตอนนี้ ดันสวิตช์ด้านข้างตัวเครื่องลงเพื่อทำการ drop ถ่านหรือ discharge ระยะเวลาในการ drop ขึ้นอยู่กับความจุของถ่านนะครับดันสวิตช์ลง นะครับ ถ่านจะลดลงเรื่อยนะครับ 0.83 0.82 ฮะ แล้วก็ดันสวิตช์ข้างตัวเครื่องขึ้นเพื่อเช็คค่าแรงดันของถ่าน ตอนนี้กลายเป็น 1.28 แล้วครับเมื่อกี้ 1.3 นี่เหลือ 1.29 คำเตือนครับ ไม่ควร drop ถ่านนานเกินไป อาจเกิดความร้อนสูงจนเกิดการเสียหายกับเครื่องและถ่านได้ครับผมนี่ครับ สอบถามข้อมูลการใช้งาน facebook.com/mrmini4wd ครับผม สุดยอดครับทำคู่มือมา สุดยอด ทีนี้ฮะเวลาเราจ้ำเรากระโดดต่างๆเราก็จะรู้แล้วว่า เราต้องใช้ถ่านเท่าไหร่เราก็สามารถ ดิชาร์จ แล้วก็วัดเพื่อนำถ่านไปใช้ในสนามนั้นๆได้ครับผม ที่เห็นอยู่นี้คือตัวอย่างเครื่อง discharge ถ่านนะครับเวลาเรา discharge เราก็ ใส่ลงไปในรางแล้วก็ สังเกตที่ไฟครับไฟนี้ก็คือ ถ้าแรงก็คือถ้าไฟสว่างมากก็คือถ่านแรงถ้าไฟอ่อนก็คือถ่านน้อยแล้ว ก็เพื่อความสะดวกครับเราเลยใช้ ไอ้กระเบื้องแบบตัวนี้ครับติดเข้าไปในเครื่องวัดถ่านเลยเพื่อจะได้ผลักแล้ว discharge ได้เลยทันที พอดีผมเป็นพวกซุกซนครับ เปิดดูด้านในกัน ครับ นี่ครับ โอ้เทปยังใช้เทปทามิย่าเลยครับสุดยอด นะครับ สีแดงฮะเขาจะบัดกรีติดกับช่องกลาง ดำฮะจะบัดกรีติดกับช่องล่าง ครับแล้วก็ตอบเนี่ยไปที่ฟังก์ชัน สวิตช์ครับผมจะมาตัดที่สวิตช์ก่อน แล้วก็ไปที่รางถ่าน แล้วก็สีแดงก็ไปที่ เขาเรียกกระเบื้องครับผมเป็นตัวต้านทานครับเป็นตัว R ต้านทานข้างหลังนี้จะเป็นจอครับผมจะเป็นจอแล้วก็เอาเทปกาวสองหน้าแปะแล้วนี่เป็นกระเบื้องตัว R ต้านทานนี่ครับมันเอาไว้ดิชาร์จถ่าน ก็นี่ก็ไม่เห็นเบอร์ครับไม่เห็นเบอร์ ซื้อเอาครับ ง่ายกว่า ซื้อเอาเลยครับ Mr. Mini 4 Wheel ครับผม facebook.com/mrmini4wheeldrive ครับผม เวลารถเราวิ่งนะครับบางทีเราจะเซตเบรกมาดีแล้วหรือใช้เบรกไม่ได้เช่นรุ่น Open Box นะครับวิธีเดียวก็คือต้องให้ถ่าน เบาลงฮะโดยการ drop ถ่านลง แล้วก็ต้องใช้เครื่องนี้ครับ เป็นการ drop ถ่าน จริงๆเราไม่ใช้เครื่องนี้ก็ได้แต่ว่าตัว drop ถ่านเนี่ย คือเพื่อความสะดวกฮะเอาตัว drop ถ่านเนี่ยมาใส่ไว้ในเครื่องนี้เลยแค่ผลักสวิตช์ก็สามารถ drop ถ่านได้เลย Jookkui Mini 4 Wheel สวัสดีครับพิเศษสำหรับผู้ชมรายการ Jookkui Mini 4 Wheel ให้แจ้งว่าดูรายการ Jookkui มาลด 10% ทันทีจากปกติ 450 บาทเหลือเพียง 405 บาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jookkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jookkuihobbyworld